สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะพี่น้องดอลลาร์ก็เสียวมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมตอนนี้นะครับกำลังเดินทางไปวัดปู่40พี่น้องนะครับไปแบบด่วนๆเลยนะครับได้ยินว่าปู่เพิ่นสิเน้นให้โตหนึ่งโตเดียวนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันตอนนี้นะครับเดินทางมากับช่องบ่าวเถาช่องแม่หมูพี่น้องนี่ครับผม บ่าวเถานะครับ
สวัสดีครับ
มาป้ายแดงพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ป้ายแดงบ่าวเถางวดเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ป้ายแดงออกเต็มๆนะครับผม
เต็มเต็ม19
195นะครับผม นี่ครับข้างหลังก็เป็นแม่หมูนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผม
อย่าลืมเก่าหาเด้อครับท่านผู้ชมครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางครับพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดวัดปู่40จังคุยกันอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปเบิ่งว่าตัวเลขของปู่นะครับช่วงโค้งสุดท้ายสิเป็นตัวใดเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับปู่วงกลมให้ตัวหนึ่งตัวเดียวเลยเขาตรงๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมลุมกันหลายพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดวัดปู่40เนาะพี่น้องจังว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับผม รอติดตามรับชมรับฟังกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับตอนนี้ก็ฮอดวัดปู่40แล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับว่าตัวเลขที่ปู่วงกลมให้นะครับในช่วงเช้าของมือเลขออกเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูเพิ่นเข้าไปก่อนแล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
มาซีเลขกับเพื่อนนั่นเนี่ยมาซีเลขกับเพื่อนนี่มา
มาซีเด็กเลยเร็ว
มาซีเลขด้วยมันออกตัวใดมาซีด้วย
อืม ออกตัวไหน
น้องอย่างน้อยนี่ครับปู
น้องไอคิว
น้องไอคิว
น้องไอคิวนาน
ครับ
มาเร็วไปซีเลขให้แม่หมูบ้างเลยเร็วว่าเลขออกตัวไหน
เอา ไอคิว
ไอคิว
จ้ะ
ซี่ให้เพิ่นมองด้วยนี่ตัวใดตัวใดซี่เองด้วย
เอา ตัวไหน
เอาไอคิว
ซี่
เอา
เองด้วย
บ่สี่เลย
ไปไปออกไปไป
ครับ
บ่ออกเขาอยากอยู่นี่
<laughs> ไอคิว
อย่ามึนเด้อ
เอาไอคิว สี่เร็วสี่เร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้
<laughs>
เอาตอนนั้นไว้ จักแบบ
อีไปเบิ้งท่าคุณไปเบิ้งท่าคุณนี่มันไป
ครับครับ ครับ
ค่ะ
มาพี่มันจังได้เบิ่งเจ้าของอย่าดึงเขาเขาสิให้
เอาครับ
ก็บ่ไป
เอาท่านผู้ชมครับ มาชมครับมาฟังปูน้ำกันครับ ชุดล่างนี่เนาะปูเนาะ ครับ
ยังคงเดิม
ยังคงเดิม
อ๋อ
เน้น46คงเดิม
ค่ะ
ครับ
เน้น
ยังคงเดิมเนาะค่ะ
โอ
46 ตัวเก่า
เนาะ
้
นะครับปู่
จับไว้จับไว้ไอ้คิวเฮา
ค่ะ
อ่า
ครับผม
มันจะเอาตัวนี้เรียกบนให้เพื่อน
ค่ะ
ซี่ตัวไหน
ตัวไหน
ซี่นั่น
นี่โอ้
อ้าว 46
โอ
นี่
้
4 ใส่46
โอ
ซี่ใส่
4 ใส่ตัว
้
46เลย
วงกลมเลยตัวนี้
ค่ะ
มาในซี่ตัวนี้เพื่อนนะบัดเด้อเดี๋ยว
อืม
ไปใส่ตัวไหน
สี่ตัวไหน
ใส่ตัวไหนซี่ ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนตัวไหน
ซี่ดีๆดิอย่าซี่ตัวตัดเด้มันบ่ออกเด้ ซี่ตัวมันสิออกไหมเลขบน
จ๊ะ เอ๊ะ
บ่สี่เว้ย
ครับ
สองจิตสองใจ
สี่ตาราง
น้องไอคิวครับสี่ลาง 46ตรงกับปูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เอา มาเสียให้เพิ่นต้องมาเสียให้เพิ่นนั่นนี่
ครับ
ค่ะ
โอ้ต้องตรวจสอบก่อน
อ่
ต้องตรวจส
นะครับ
า
อบก่อน
ตรวจสอบก่อนอ้าวมาเสียบ้านนี่เห็นแล้ว
ไปสี่เร็ว
มาสี่
อ่า
เห็น
เร็ว
สี่แล้วสี่แล้ว
แล้วซี่ซี่ซี่ตัวได้จะออกครับ
เอา
โอ้ยซี่ซี่โอ้ยเขามักตัวพี่ นี่นี่นี่บังเมื่อบังจะเปิดให้ครับ นี่นี่ นี่
เขียนให้ไหมก็ได้
โอ้ย ตัวไหนนั่น
นั่น
ๆอืม
ตัวไหนครับ
เอายังซื้อ
ซี่
46คือเก่า
46 446ตัวเก่า
ค่ะ
ครับ
สี่สี่หกคือเก่า
โอ้ มักตัวนี้ว่ะไอคิว
<laughs> ครับ
โอ้
เป็นสี่คือเก่า
อ่าโอ้ตรวจสอบ
โอ้ตรวจสอบครับ ตรวจสอบพี่เด้
ตรวจสอบเบิ่งความ
ตรวจสอบ
นั่นเห็นไหม มาสี่ไหมมาสี่ไหม เอาแน่ๆเอาแน่นๆ
ดีไหมดู
เอาแน่นๆเลยครับ สี่คือเก่าจะสี่ตัวไหมเด้
เอาเอา เอาตัวใดไอคิวสี่สี่ดิตัวใดไอคิว
สี่สี่สี่วะเนี่ย
เอาสี่ดู
อืม
เอาเอา
เอาเขาตรวจสอบด้วยกัน
เอานั่นดินั่นดินั่นดิ
โอ
ครั้บปู
เขาตรวจสอบ
ดี
<laughs> เอาเลยบัดมาเลยมาสี่ไม้เลย
ไปซี่ไปซี่ให้แม่หมูไหมดูเร็วๆมายำเน้นเร็วกุมารทอง
ไม่ยำเน้นเลย ไม่ยำเน้นให้เพื่อนด้วย
เอา
เอาตัวแท้ๆเด้อ
เอาแท้ๆ
หืม
ตัวไหน ตัวนี้ซี่แล้วโอ้
เอา
ตัวนี้ซี่แล้วบางทีเอา มา4 4 6
ครับชุดบนครับท่านผู้ชม
เอาซี่บานซี่สุดบน สุดบนซี่แล้วครับ
เอาไอคิว
อ๋อ
เมียบซี่ก็ได้ครับนี่
อ่า
เอา
เอาเมฟซี่เบิ้ง
ซี่นะครับมันสิออกตัวได้เลขบนเด้อ
บ่สี่เลยบน
บ่ยำสี่เลยเนาะ
นั่นล่ะ
ครับ
ไอ้ซี่ครับ ตัวไหนตัวไหนดูดีๆ โอ้
บ่มี
เขา
บ่มีบ่คือบ่ซี่
สี่ตาราง
บ่มีเลย
ตาราง บนเลย
ชุดบน
ซี่มึงดูเอาซี่ปูมึงดู
ชุดบนชุดบนซี่บอกเพิ่นด้วยบอกเพิ่นด้วย
มันบ่มีหรอกนาคุณน่ะโอ้ยศูนย์กันนั่นล่ะ
เว้ย ตัวนั้นบ่มีครับ
ศูนย์ 40
น่ะ4 6 4 0
นะครับ
05โอ
4 0 5 ครับ
้ โอ
ศูนย์หาเลย
นะครับ 405นะครับพี่น้องเมื่อกี้นี่
้
โอ
โอ
4 0
้
้
5ล่าง4 4 4 6
โอ้
น้องสี่ให้
น้องไอคิวครับ
บอกว่าท่าน
ปู
ศูนย์หาเนาะค่ะ
ได้เป็น
บนปูวงกลมตัวใหม่นะครับท่านผู้ชม05น้องไอคิวครับน้องไอคิวก็ซี่ปูบอกให้ซี่ให้ก็ซี่05ครับ
ตรวจสอบ ส่วนล่างมัน4
ส่วนล่างเป็นซี่
4 6
46ตามที่ปูวงกลมให้ นี่ครับน้องไอคิว ครับท่านผู้ชม
โอ้ยอย่าไปสวกขันนั่นนะมาได้โอ้เขาเสียวมาเขียน
มาเขียนให้เบิ้งเลยค่ะมาเขียนให้เบิ้งแน่
เออเขาเสียวมาเขียนให้โอ้ยตก ว่างมาเนี่ยเขียนให้วันไหมด้วยเขียนดีๆนะเดี๋ยว
อืม เอา
โอ้ยเนาะ เอ็นปูปล่อยเลขก็อยากปล่อยน้ำที่อย่างนี้
อ่าเอา
อ๋อ
เอา เอา
โอ้ยเนาะเขียนตัวใดเนาะบ่เนาะ
อืม
เขียนดีๆเขียนดีๆ
เขียนงามๆ อ๋อเขียนงาม
เอา
เอา เขียนดีๆเอาตัวแน่ๆโอ้ยอย่าเขียนอะไรมันเบิ่งบ่ออกเด้นี่ โอ้ยเนาะ
ได้ตัวใดเนาะบาทนี่
เอาแน่ๆเอาแน่ๆ เอาชัดๆ เอา โอ้ยเขาสีแล้วยังบ่คักสิเขียนให้ไหม
เอา
เอา พอแล้วพอแล้วบัดเด่นชัดแล้ว
หมุนปุยตัวนี้
ครับ
หมุนปุยตัวนี้
อย่างเนาะบาทนี่
พอแล้ว
ตัวใดเนาะคือมุนปุย
พอแล้วบัดชัดเจนแล้ว
หืม
เอาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฟังปูเน้นย้ำให้อีกรอบเด้อครับบนล่างครับผมน้องไอคิวครับ กับมาซีครับมาเน้นให้เด้อครับ พิจารณาเบิ่งเอาใช้วิจารณญาณเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ แต่ว่าตัวเลขที่น้องไอคิวซีนี่ก็ตรงกับเลขปูอยู่ด้วยครับล่าง46บน เป็นตัวไม้ที่ปูวงกลมใหม่อันนี้ชุดล่างนะปู
ล่าง เขาสี่ที่
ครับ
46
ครับ
ตรงๆบ่กลับนะปูเนาะครับผม
ตรงๆ
ลงตรง
ครับ
ยังคงเดิม
ครับชุดบนเอาบนนี่ปู
อืม
เปลี่ยนโตเน้นบ่ปูตัววงกลม
ไม่แม่นตัวเน้น <coughs> ตัวนี้ก็เน้นให้กัน
ครับปู
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ สถิติมันอยู่ที่งวดที่26
ครับ
ตัวนี้ งวดที่4งวดที่40
ครับ
นี่ละ
อ๋อนะครับก็เลขิ
สถ ติของมันงวดที่40
ครับปู
สถิติของเลข5เนี่ยบ่ครับปู
อันนี้เน้นร่องมัน
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เ
โอ้ ตัวนี้เน้น
น้นสุดๆนะ
เน้นสุดๆเลยเนาะปู
แม่น
ครับ
ครับ
ถ้ามี3ตัวมันสิเป็น205
ครับ อ๋อนะครับพี่น้อง
สามตัว 205
แม่น
ครับท่านผู้ชม หลักลอยปู2 205สามตัวบน ครับ
ครับ
อืม
เราก็เน้น6คู่คือเราเนี่ยนะ
ครับ
ว่ามัน705บ่ค่ะปู
<laughs>
<laughs> ละปู
<laughs> เป็นไปได้บ่ปู
ละปูให้น้องไอคิวสี่ให้ได้ครับผมครับ น้องไอคิวกะสี่ที่05ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับผม นี่ครับด่วนๆได้ครับผมเสาร์วันที่2พฤษภาคม2565ครับ บ่าวเฒ่ากับมากับช่องดอลล่าครับช่องแม่หมูพาโชคนะครับผมทีมงานนะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจให้สู่ช่องเด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับปู
เขาเน้นหกคู่นี่นะ
ครับ
นี่
อืม
7หลักหน่วย 0หลักสิบนะ
ครับ ศูนย์หลักสิบ
แล้วว่าเฮาฟันธงสุดๆคือ 05
ค่ะ
05
อืมเน้นคักแล้วเนาะค่ะ
เม็ดเดียว
ครับปู
ปู
แม่นเน้นสุดๆ
ค่ะ
ฟันธงสุดๆเม็ดเดียวนะครับผม
ครับ
05บนเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนล่างก็ยัง46คือเก่านะครับ
กระตรง
แม่น
ค่ะ
บ่มีเปลี่ยนนะครับผม
กระตรงกับเลขนอกเงินอีคิวเนาะค่ะเนาะ
น้องไอคิว
น้องไอคิวสี่ให้เนาะค่ะ
<laughs>
<laughs> แกบอกว่าท่านไรดอก
05กับ 46 ค่ะน้องจักปีแล้วค่ะปู
อ่า กำ
ก็จะมาขอนำปู่ดีล่ะ
อ่าโอ
ค่ะอืม้
เขาจะมาขออยู่วัดอืม
ลูกปูตัวนี้
พอดีปู่เทพเพิ่น เชิญเพิ่นลงมาพอดีนะ
โอ
ครับ
ก็เลย
้ค่ะ
อืม
ลูกปูเนาะค่ะ
ครับ โอ้แต่ว่ากะสี่ตรงที่ปู ตัวเน้นเนาะปูเนาะครับทั้งล่างทั้งบน
ตามภาษา
ตามภาษาเด็กเด้อครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ตามภาษาเด็กน้อย
พี่น้อง
ว่าเป็นเพิ่นหัวก็ได้ปีกว่านึงบ่ค่ะปู
อืมกำลังดื้อ
โอ้ย
สองแล้ว
ท่านได้พ่อปีไปบุ
ปีจักเดือนค่ะแม่
ได้ปีจักเดือนแม่
มันเรียนอัน สิงหากับครบสองแหม
โอ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นท่านได้เบ้าบ่แม่
้
ว่าท่านได้เป็น
เออ
ค่ะ อืม
ครับ เออแต่ว่ากำลังดื้อเนาะแม่เนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
คันเว้าก็สิบอกเลขความพู้นแหล้ว
<laughs> ว่าท่านได้เป็น แต่ว่านั่งหูเรื่องวัด
ครับ
ครับ
อืม
คันเห็นจุดธูปจุดเทียนขึ้นสินบมือแจ๊แด้กันโลดนบมือ
อ่า
ครับ
โจโก้กันโลด
ค่ะ
ครับ
ก็จะบวงสรวงกับไปนบมือนะเขาเจ้า
โอ้
ครับ
<laughs> ก็จะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมชุดล่างของปูนะครับพี่น้องยังเน้นตัวเก่าตัวเดิมนะครับก็คือ46นะครับผม เต็มชุดก็มี45 46 36 96ครับพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนชุดบนนะครับก็มี05นะครับผมที่ปูเด่นให้ปูเน้นให้เน้นสุดๆเด้อพี่น้อง จากรอบก่อนนะครับคลิปก่อนนี้ปูเน้นให้08นะครับคลิปนี้นะครับปูบอกว่า05นี่แหละนะครับมีโอกาสมาสูงที่สุดนะครับผมปูก็เลยเน้น05ให้คือบนนะครับส่วนล่าง46นะครับพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีในมื้อนี้นะครับผมตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ